สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับสุดา โตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด นะคะ วันนี้สุดาก็จะพามาชมกับเจ้าตัว สี่ ประตู Z Edition ของเราแต่แต่งเป็นหน้า Rocco นะคะ ตัวนี้ประหยัดงบค่างวดถูกนะคะ ราคาไม่แพงแต่สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวมีอะไรที่ แต่งเพิ่มเติมบ้างให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวสุดาจะพาไปชมนะคะ เชิญชมเลยค่ะ
สำหรับตัวนี้นะคะก็จะได้นำตัว สี่ประตูตัวเตี้ยรุ่น Z Edition ของเรานะคะนำมา เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นสไตล์ Rocco นะคะ มาพร้อมกับชุดครอบไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้แต่งให้เลยแต่งครบจบที่ศูนย์เลยนะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเป็นเหมือนตัว ยกสูงสี่ประตูยกสูงเลยค่ะ มีให้เลือกทั้งสีดำเงาและสีดำด้านนะคะ อันนี้เราก็แต่งให้ครบจบที่ศูนย์เหมือนกัน ใส่บันไดข้างนะคะ ใส่กันชนท้ายสำหรับลูกค้าที่อยากติดตั้งแม็กเพิ่มเติมหรือใส่แม็กเพิ่มเติมก็สามารถเลือกใส่ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะฟรีอยู่ในชุดแต่งเหมือนกันนะคะ อ่าลองชมอันนี้ด้านท้ายนะคะ อ่ามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในรุ่นนี้มีจอแล้วนะ เป็นจอ ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ iPod iPhone และก็ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เชื่อมต่อดูแผนที่ฟังเพลง ฟังอะไรได้หมดแล้วนะ อ่า มือจับก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้แต่งแบบเบาๆ สไตล์ Rocco นะคะ ทำ ยกสูงได้ด้วย เอาตัวเตี้ยไปทำยกสูง ราคาตัวเตี้ยน่ะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ราคาไม่แพงเลยนะคะ แล้วเราสามารถแต่งให้เหมือนยกสูงได้ ช่วยประหยัดงบไปแสนกว่าบาทเลยทีเดียว ประหยัดค่างวดต่างจากตัวยกสูงนี่ สามสี่พัน เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการ สี่ประตูใช้งานในครอบครัว ตกแต่งสไตล์ Rocco นะคะ ให้ดู สวยงาม ดุดันนะคะ ให้ดูแบบว่า เอ่อ เหมือนตัวสี่ประตูตัวยกสูงเลยนะคะ ไม่ต่างอะไรกันเลย จอดเทียบกันยังไม่รู้เลยว่าอันไหนสูงอันไหนต่ำนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือประหยัดเงินในกระเป๋าเรานะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากแต่งแบบนี้ อยากแต่งสไตล์นี้ อยากได้ค่างวดถูกๆ ทักมาถามสุดาได้เลยนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับตัวนี้นะคะสี่ประตูตัวเตี้ยของเรานะคะ ราคาไม่แพง งบประหยัดนะคะ ค่างวดถูกแต่งจัดเต็มด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กับช่องสุดาโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด ถ้าสนใจก็ทักมาที่เบอร์ติดต่อด้านล่าง ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ